X5 นี่หมานแท้ ไหนดูสิดูสิเจอยัง
ยกให้เลยยกให้เลยหลุมเนี่ย
ไหน เหรียญแน่นอนใช่ไหม
แน่ให้เรียบร้อย ยกให้เลยยกให้เลย
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยหลุมนี้ผมไม่เอา
โอ้
ใช่ป่ะ
เออค่าเดียวกับฝาเลยอ่ะ
มัน76อ่ะ ตอนนั้นผมขุดเหรียญร5มันก็ค่า76
ของผม 39 40ค่าเดียวกับเหรียญเลย
เอาเลยผมยกให้เลยเหรียญนี้
เอ้ยขอบคุณครับ
เป็นอะไรก็ช่างผมยกให้
อ่ะ ดูสิอะไร
อยู่ประมาณสักคืบนี่แหละ ผมก็สับฟังเลย มันอยู่ไม่ลึกส่วนมากมันอยู่ไม่ลึก
อืม
นั่น
อะไรเนี่ยห่วงอ๋อห่วงเหล็ก
ไม่ใช่ถ้าเหล็กอย่างนี้มันไม่ใช่
ใช้กำไรไหม
กำไรอ่ะ
ใช่ไหมใช้กำไรไหม
ใช่ แน่นอนชัวร์
กำไรหรือห่วงเหล็ก
ไม่ถ้าเหล็กมันต้องขึ้นสีแดง
โอ้ โอ้นี่กำไร
เอาไม่สีเขียวเลยนี่เนี่ย
โอ้สาธุ สาธุว่าเจอ
สีเขียวเลยเนี่ย เดินทางมาไกลให้เลย
โอ้ยขอบคุณครับ นี่ X5 ได้ขอบคุณครับก็ยกให้แล้วมีกำไรแล้ว
นี่เขียวนี่ขึ้นเขียวเนี่ย
โอ้
เนี่ย มันไม่ใช่เหล็ก
หมาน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  โอเคครับ